ล่าสุดแอฟทักษอรเปิดตัวแฟนค่ะ ต้องบอกว่าปี หกหก ลุ้น grand opening นะคะ หลุดโป๊เปิดตัวแฟนปีหน้าจริงหรือไม่ค่ะ งานนี้นะคะต้องบอกเลยเลยค่ะว่าแอฟทักษอรคนเดิมหรือไม่หมอช้างเนี่ยเปิดดวงในเรื่องความรักว่า ปีหน้าเด่นที่สุดอันดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ งานนี้ทำเอาสาวแอฟเองก็ยิ้มแก้มบานเลยนะคะ หมอช้างเอง หัวเราะก็เบิกบานด้วยเช่นเดียวกัน โดยหมอช้างกล่าวว่าราศีตุลเนี่ยมาเบอร์หนึ่งเลยนะ ปีหน้าเนี่ยเริ่มความรักเดิมพระราหูเข้าความรักจะได้ความรักเงาเงาไม่ชัดเจน แต่รอบนี้นั้นชัดเจน ต่างอายุต่างวัยต่างชาติต่างศาสนา หมอช้างยังกล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงดาวแห่งแสงสว่างจะเข้ามา งานนี้คงต้องรอติดตามกันละค่ะ งานนี้ด้านชมพู่เองเนี่ยก็ถามเผื่อๆให้กับสาวแอฟนะคะ บอกว่าราศีตุลเนี่ยถ้าเขามีเขาเปิดได้ไหม หมอช้างตอบทันทีว่าเปิดได้ปีหน้านี่ grand opening เลย เปิดได้ปี หกหก ทางด้านแอฟเองยิ้มยิ้มบอกว่าหมายถึงจะต้องหาใหม่ปีหน้าหรือเอาของเดิมเลย หมอช้างรีบจับพิรุธขึ้นมาทันควันว่าแสดงว่ามีของเดิมอยู่แล้วใช่ไหม อ้าวงานนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยเลยค่ะว่าสาวแอฟเนี่ยมีแอบหลุดอยู่กลางเวทีเหมือนกันละค่ะ ก็คงต้องรอติดตามกันค่ะ